ณ ป่าแห่งหนึ่งมีดินสอกับยางลบเป็นเพื่อนกันเขาได้ชวนกันออกมาเล่น ลูกบอล ทั้งสองเล่นกันอย่างมีความสุข เล่นไปเล่นมาลูกบอลก็เลยตกไปอยู่ในพุ่มไม้ ดินสอจึงอาสาไปเก็บลูกบอล ในขณะเก็บนั้นเห็นห่อขนมอยู่ห่อหนึ่ง ดินสอจึงอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรจึงลองกินดู แต่หารู้ไม่ว่าขนมนั้นคือยาบ้า 1 เดือนผ่านไป ดินสอเริ่มอยากกินขนมมากขึ้น จึงไปปรึกษายางลบ ยางลบเห็นดังนั้นยางลบจึงบอกดินสอว่านั่นไม่ใช่ขนมนั่นมันเป็นยาบ้า ดินสอรู้ดังนั้นจึงอยากคิดเลิกยา ยางลบจึงพาดินสอไปออกกำลังกาย 5 เดือนผ่านไปสอออกกำลังกายจนเลิกยาได้ ทั้งสองก็อยู่กันอย่างมีความสุข